เข้าสู่กิจกรรมนะครับในวันนี้นะซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนนะครับจังหวัดชัยนาทนะประจำปี ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ประนมมือขึ้นพร้อมกันยืนขึ้นและ ผู้เข้าร่วมในพิธีพร้อมด้วยท่านประธานในพิธีจะได้ร่วมกันร้องเพลง ครับลำดับต่อไปท่านรอง
นี้ ดิฉันขอนำเรียนข้อมูลทั่วไปของอำเภอหนองมะโมงพอสังเขปดังนี้อำเภอหนองมะโมงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ตำบลแห่ง มีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนโอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตแนะนำบุคคลสำคัญและหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
กำนันตำบลหนองมะโมง ขอนำมาเรียนบรรยายสรุปข้อมูลทั่วไปของตำบลหนองมะโมงดังนี้ตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาททิศตะวันออกติดกับตำบลกุดจอกอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาททิศตะวันสี่คนจำนวนครัวเรือน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน ประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็น
หกสิบเจ็ด คน มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่พัน สามสิบแปด คน เทศบาลตำบลด้วย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจำนวน สอง โครงการ
การของท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยสวัสดิ์ พี่น้องประชาชนชาวตำบลแทบทุกจังหวัด นะถ้า พูดภาษาชาวบ้านคือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ นะก็เอาบริการของส่วนการต่างๆที่อยู่บนจังหวัด นะมาพบปะกับพ่อแม่ข้างอำเภอเลยวันนี้ วันนี้อยู่ข้างอำเภอไปนี่จริงๆต้องไปที่ไกลที่สุดนะและของ คือ งานของราชการเนี่ย เป็นงานเอกสารแจก เป็นส่วนใหญ่ นะเอกสารทั้งหมดให้ท่านไปอ่าน ตอนนี้อ่านมากขึ้นแล้วคือเนี่ย สองชั่วโมง เฉลี่ยเฉลี่ยนะสองชั่วโมงนะอยู่เกณฑ์นี้นะ นะบอกน้องตั้งใจเรียนหนังสือนะ เผื่อไปต่างประเทศ ไปเรียนอเมริกาไปเรียนอังกฤษไปเรียนฝรั่งเศส คนหนองมงเนี่ย ต้มเหล้าอร่อย ปามการให้ผลิตสุราชุมชนได้ที่บ้านเสียบที่จังหวัดแพร่ เขาต้มบ้านทั้งหมู่บ้านอาชีพเดียวคือต้มบ้านเสียบเนี่ย แต่ที่แกงเสือเต้นสร้างไม่ได้เพราะหมู่บ้านนี้แหละเขาไม่เอาเรา เขาบอกคนหนองมะโมงเนี่ยมีคนหัวแข็ง เจ็ดสิบสี่บอ ถามว่าอยู่ตำบลนี้กี่บอตำบลนี้เนี่ยสิบสองหมู่บ้านเนี่ย
ทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดชัยนาทนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับใน หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดชัยนาทในครั้ง พร้อมแล้วขวาหันเลยครับ นะครับให้กับผู้นำชุมชนนะครับไปปล่อยลงในแหล่งน้ำในพื้นที่นะครับโดยสำนักงานประมงจังหวัดชัยนาทนะครับ ครับก็เป็นพันปลานะครับ จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งทางสำนักงานประมงจังหวัดชัยนาทได้ มอบให้กับ ผู้นำซึ่งจะนำทาง อำเภอหนองมะโมงนะครับโดยการนำของนางวัชรีโพสีพร้อมด้วยเทศบาลตำบลหนองโมงรักษาราชการปฏิบัติ หน้าที่ปลัดเทศบาลตำบลนะครับส่วนแรกจะเป็นในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับและส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งได้นำเรียน ระดับจังหวัดก็อำเภอด้วยนะครับในรอบของที่ก่อนที่จะไปเยี่ยมชมเต็นท์นะครับ ขนาดกลางแล้วก็ L เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะซึ่งนะหมู่บ้านในขนาด S นี้ก็คือนะก็กำลังที่จะนะให้แต่ละหมู่บ้านนะครับนะได้ประชุม ตรงด้านนี้เพื่อให้ทางทีมหน่วยแพทย์พสวได้ จัดกิจกรรมนะครับเปิดโครงการนะครับในส่วนของพสวเป็นลำดับต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อีกครั้งครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
หรือถ้าไม่เขียนไม่รู้หรอก
ก็จะเป็นพี่เลี้ยงมีพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านมีพี่เลี้ยงนี่คอยดูแลว่า วัสดุเขาจะประกอบอาชีพอะไรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพืชผักหรือว่าเป็นอาชีพช่างลักษณะนี้
ของบานที่อนุเคราะห์พื้นที่ นะให้ได้ นะจัดเตรียมสถานที่นะครับในการ นะ
ไปนะเนี่ย ไม่แถมผ่านเหรอ เอา เอา ไปแล้วนะ
<laughs>
เดียวเลยมา เดียวเลยมาโอ้ยเป่าด้วย